สวัสดีครับ วันนี้มีงานแบบไทยๆนะครับ อันนี้ภาพวาดนะครับ อันนี้ภาพวาดนะครับ นี่ขนาดนะครับ 10 คูณ 48 เซนติเมตรนะครับ ราคาด้วยนะครับ อันนี้เป็นไม้นะครับ ไม้เป็นท่อนอย่างนี้นะครับ มีพร้อมที่แขวนนะครับ อันนี้เป็นภาพวาดนะครับ สีดีมากนะครับ ไม่ค่อยถลอกเลยนะครับ ภาพวาดนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ขนาดนะครับ 19.5 คูณ 28.5 นะครับ อันนี้ราคานะครับ อันนี้เป็นภาพวาดบนกรอบแบบนี้นะครับ ภาพไทยๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ กรอบข้างหลังเป็นแบบนี้พร้อมที่แขวนนะครับ อันนี้เฟซเจ้าของนะครับ อันนี้ขนาดนะครับ ขนาดเมื่อกี้นะครับ และราคานะครับ 19.5 คูณ 28.5 นะครับ 90 อันนี้ภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ 41 คูณ 52 เซนติเมตรนะครับ นะครับ นี่ราคานะครับ อันนี้ต้องปิดไว้นะครับ เพราะว่าผิดกฎนะครับ ปิดไว้ ปิดจุกไว้นะครับ มันผิดกฎนะครับ อันนี้เป็นคล้ายกับกรอบวิทย์นะครับ มีที่แขวนให้ ข้างหลังมีที่แขวนให้นะครับ เป็นภาพไทยๆนะครับ ไทยๆนะครับ ใครชอบงานแบบไทยๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพวาดบนแผ่นไม้นะครับ ไทยๆนะครับ ไทยๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นภาพวาดบนผ้านะครับ ขนาดและราคานะครับ 50 คูณ 69 เซนติเมตรนะครับ 250 นะครับ นะครับ เป็นหอไอเฟลนะครับ จะประดับด้วยแบบอย่างนี้นะครับ มันระยิบระยับตานะครับ อันนี้เป็นผ้านะครับ เป็นภาพวาดภาพสกรีนลงบนผ้านะครับ นี่นะครับ ขนาดนะครับ ขนาด 50 คูณ 69 นะครับ 250 บาทนะครับ ของเมื่อกี้นะครับนี่ อันนี้ชื่อเฟซ อันนี้ขนาด 37.5 คูณ 81 นะครับ ภาพแบบภาพปักนะครับ นี่เป็นภาพปักนะครับ 450 บาทนะครับ เนี่ยเป็นภาพปักบนผ้าหมดนะครับ นี่ภาพปางช้าง มวยไทย แผนที่ประเทศไทย สามล้อตุ๊กๆนะครับ ตลาดน้ำอัมพวานะครับ พระราชวังนะครับ นี่ครับ ไทยแลนด์นะครับ ขอบเป็นขอบไม้นะครับ ข้างหลังกระดาษกาวปิดทับนะครับ มีที่แขวนให้ด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ